สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับช่องต้นบังนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ผมมา ดูเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ผม ชุดนะครับ ผมเป็นชุดอ่า สองคูณสี่นะครับ ผมนี่ครับผมเป็นอ่านะครับ นะครับ ตู้แผ่นดินไหวสองตู้ครับ ตู้กลางสิบสองนิ้วสองตู้นะครับเออสี่ตู้นะครับ ผม ดอกแฝดนะครับ ดอกคู่ครับผม นะครับ พาท่านผู้ชมดู เบอร์ครับนะครับผม นี่ครับดูครับ นะครับเป็นคอร์ส คอร์สสามทางนะครับผม แต่เป็นสอง เป็นเล่นระบบสองทางนะครับ นะครับมิกเซอร์สี่ channel ครับผม นะครับมีแค่นี้นะครับผม
ยังอยู่ต่อในจังหวัดสามชาตินะครับผมในช่วงนี้
นะครับกับชุด
ยกย้ายสายสะโพกกันยาวๆกันแล้วกันนะจ๊ะ
เบสสิบห้านิ้วนะครับผมแผ่นดินไหวตู้แผ่นดินไหวสิบห้านิ้ว ตู้เสียงกลางสี่ตู้นะครับผม
ถ้าเกิดว่ามีสายก้นก็ได้นะครับ
เป็นตู้
เหมือนกัน
เอาเหรอ
สิบสองนิ้วนะครับผม
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเข้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี้ควาย
ดอกคู่นะครับ ดอกคู่มันแปดดอกนะ
ไหลไปไหลไปครับช่วงนี้
เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งหลังควาย
อย่าหันกลับหลัง
เมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้มาลายท่าก็ลืมสาวชาวนา
นะครับผมมาฟังเสียงกันเลยครับ
คนซื่อชื่อ ได้เจอคนเล็กแดงแดงปากแดงแก้มแดงอยู่ในเมืองหลวงที่ให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อรักคนเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเฉียวคำว่าน้ำตัวเดียวถึงทำให้คนเดียว คน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง ลืมหลังเรานะฮะ
ลืมหลังวัว
เชื่อ โยกกันต่อโยกกันต่อเลยนะจ๊ะ
จัดไปในรอบนี้ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแค่นี้ครับผมมานะครับมามารีวิวเครื่องเสียงบ้านๆนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม พบกัน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ